สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมก็ สวัสดียามเย็นนะครับผมก็วันนี้นะครับก็ออกแผนอีกแล้วนะครับผมก็อ่าเป็นภารกิจ ควบคุมพื้นที่นะครับผม อ่าก็เราก็เดินเข้าป่ากันต่อนะครับ ก็เดินมาทักพักแล้วนะครับผมก็ไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้ดูกันนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมก็ มาอยู่ ไอ มาถึงริมคลองแล้วนะครับผมถึงริมคลองแล้ว นะครับก็ทยอยตามหลังกันมานะครับผมไปเดี๋ยวเราก็ไปข้ามลำน้ำกันนะครับ อ่ะไปกับพี่น้อง อ่ะ เน็กชเลเกอร์ไปก่อนแล้วนะครับ อ่ะ คนแรกไม่ตกคนต่อไปก็ไม่ตกนะครับ สะพานนี่แน่นหนา เหมือนสะพานมิตรภาพไทยลาวเลย <laughs> หยอกหยอกนะครับ อ่ะก็ช่วงน้ำท่วมนะครับก็ จะพัดสะพานไปรอบนึงแล้วนะครับผมนี่ก็เพิ่งจะทำใหม่นะครับก็ ทหารเรานี่แหละก็ทำตั้งไว้ได้อำนวยความสะดวกในการข้ามลำน้ำนะครับ เดี๋ยวผมเดินขึ้นนี้ก่อน ได้ไหมพี่อ้วนใจแอน อ้วนโดเรมอนนะครับอ่าคอยลุ้นกันว่าสะพานจะหักอีกไหมนะครับ <laughs> รอบคอนล่วงสะพานทีนึงแล้ว นะครับผม อ่า โอ้แข็งแรงแข็งแรง
ไปไป
โอ้ดูเหงื่อพี่น้อง <laughs> โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เทใช้วิทยุถือมากี่ตัว
ไปแล้ว
วิทยุถือมากี่ตัวโอเคไหม
อ่ะไปพี่น้อง ก็เราก็ไปหาไอ้ฐานที่ตั้งกันนะครับผมไปหาที่ตั้งฐานลาดตระเวนกัน นะครับก็ อาจจะเป็นป่านะครับเป็นป่าผสมกับป่ายาง นะครับผม เรามารอลุ้นหนึ่งในใจคุณนะครับว่าจะ ตกสะพานไหม นะครับผม ปิดท้ายด้วยไอ้สิ่งเสียเส้น นะครับเสียเส้นจริงๆ <laughs> ยังดีหน่อยมีหลายอันนะ ไม้ไผ่ ทนทน เกี่ยวเลย ไปไปพี่น้องไปกันต่อนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปหาที่ตั้งฐานลาดตระเวนกันนะครับผมก็ใกล้จะมืดแล้ว นะครับ อ่ะจะค่ำแล้วนะครับ อ่ะ โอ้กะว่าจะ ตั้งฐานแถวๆนี้นะครับพี่น้องก็มันอยู่ใกล้กับลำน้ำด้วย นะครับ นี่ ก็บรรยากาศรอบๆนะครับ อ่ะนะครับผมก็ได้เหงื่อนะครับพี่น้องได้เหงื่อ โอเคนะครับเดี๋ยวก็ เดี๋ยวหยุดหน่วยกันก่อนนะครับผม หา หาที่แขวนเปลก่อนนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปลดเป้ปลดอะไรก่อนนะครับหนักมาก นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
อ่ะนะครับผมนะครับพี่น้องก็อ่าตอนนี้นะครับผมก็ได้กางผ้ายางกางปลีนะครับก็ทำที่พัก อ่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ อ่ามืดเลยนะครับผมมืดค่ำเลยนะครับแล้วก็ยุงก็เยอะด้วยนะครับช่วงนี้นี่ยุงเยอะมากเลยนะครับผมโอ้ยกองใหญ่เลยอ่าผม ตียุงทั้งไว้นะครับยุงเยอะมากพี่น้อง ก็ อ่า ค่ำคืนนี้นะครับอ่าก็ เป็นอีกคืนหนึ่งนะครับผมที่อากาศหนาวนะครับผมก็อ่าอยู่ภาคใต้นะครับช่วงนี้อากาศยังหนาวอยู่นะครับผมอ่ายังยังหนาวยิ่งตอน ยิ่งตอนหัวรุ่งนะครับผมยิ่งตอนหัวรุ่งหรือตอนเช้านี่อากาศยังหนาวมากนะครับผมอ่าอยู่ภาคใต้นะครับ ก็มันเป็นห่วงเป็นฤดูนะครับผมไอ้ห่วงหน้าฝนก็ไปอีกเรื่องนึงนะครับช่วงหน้าร้อนก็ไปอีกเรื่องนึงนะครับผมช่วงที่ว่าอากาศหนาวก็มาอีกเรื่องนึงนะครับไอ้ที่สำคัญนี่คือยุงเยอะมากเลยนะครับมาอยู่ในป่าอ่านี่ผมก็คืนนี้นะครับผมก็มาพักแรมอยู่ในป่านะครับผมยันจบภารกิจเลยนะครับผมก็ คืนนี้ก็เป็นคืนเป็นคืนแรกที่ที่เราออกมานอนป่ากันนะครับผมอ่า ก่อนหน้านี้นะครับเราก็ไปบัตรกันทุกวันนะครับผมผมก็ ไปบัตร แผนนะครับตามแผนก็เป็นเวลาสามวันแล้วนะครับผมและก็เข้าถึงรอบวันนี้นะครับผมก็ได้พาน้องๆกำลังพลมา ตั้งแคมป์นะครับตั้งฐานลาดตระเวนกันนะครับผมเพื่อ เพื่อที่เตรียมที่จะไปบัตร ภารกิจ ในวันต่อไปนะครับผมเพราะว่าถ้า คือมันอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญคือเรามา ตั้งฐานลาดตระเวนมาหยุดหน่วยอยู่ในพื้นที่นะครับผมมาอยู่ในป่านะ มันจะควบคุมพื้นที่ได้ง่ายเกิดเหตุการณ์อะไรเราคือมันถึงก่อนนะครับผมถึงก่อน เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นการควบคุมพื้นที่ก็มานอนในพื้นที่เลยนะครับผมพรุ่งนี้เช้าจะได้ไปบัตรภารกิจกันต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจรอพอครู รอพอเส้นทางรอพอผู้บังคับบัญชาหรือว่าขึ้นด่านปอมับต่างยุทธวิธีนะครับผมตรวจสอบบุคคลและยานพาหนะนะครับช่วงนี้นี่คือเหตุการณ์เยอะมากเลยนะครับผมเหตุการณ์เยอะ ไม่ว่าพื้นพื้นที่ไหนในจังหวัดนราธิวาสนะครับ ไอ้สามสี่วัน ที่ผ่านมายันมาถึงวันนี้นะครับเหตุการณ์ไม่ขาดเลยนะครับผมก็ คือเหตุการณ์อยู่ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ การตรวจสอบบุคคลและยานพาหนะนะครับกันคนหลบหนีออกนอกพื้นที่นะนะครับ ที่ว่าเขาก่อเหตุปุ๊บ ก่อเหตุอีกพื้นที่หนึ่งแล้วก็หลบมาอยู่อีกพื้นที่หนึ่งในทำนองนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเราก็ต้องตรวจสอบนะครับผมอ่าโอเคนะครับก็ มาแวะมาทักทายมาบอกพี่น้องกันนะครับผมว่าพวกผมได้ กางเต็นท์กันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ความปลอดภัย ความปลอดภัยก็ต้องมีนะครับผมความปลอดภัย คือเรามาตั้งหน่วยหยุดหน่วยตั้งฐานลาดตระเวนนะครับผมก็ อันดับแรกความปลอดภัยต้องมาที่หนึ่งนะครับเมื่อเราปลอดภัยแล้วเราสามารถที่ว่า ออกทำงานหรือว่าออกไปช่วยเหลือออกไปช่วยชาวบ้านได้ ก็แล้วแต่นะครับผม เมื่อเราปลอดภัยแต่ตราบใดที่ว่าเรายังไม่ปลอดภัยนะครับ ถ้าเรายังไม่ปลอดภัยเราก็ไม่สามารถที่ออกไปช่วยชาวบ้านได้นะครับที่สำคัญนี่คือต้องดูแลตัวเองก่อนต้องดูแลตัวเองให้ปลอดภัยต้องดูแลตัวเองให้เข้มแข็ง ต้องดูแลหน่วยให้ปลอดภัยเมื่อหน่วยปลอดภัยเมื่อชุดของเราปลอดภัยแล้วเราก็สามารถที่ว่า นำชุดไปช่วยชาวบ้าน นำชุดไปช่วยเหลือชาวบ้านได้ไปช่วยเหลือคนอื่นได้ไปรักษาความปลอดภัยให้คนอื่นได้นะครับแต่ถ้าเรายังไม่ปลอดภัยนี่เราไม่สามารถที่ว่าไปช่วยเหลือไป ดูแลความปลอดภัยให้คนอื่นได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นทหารนี่คือสำคัญที่สุดก็คือ ต้องดูแลตัวเองให้ปลอดภัยก่อนนะครับเมื่อตัวเองปลอดภัยแล้วนะครับผมเราก็ ไปดูแลคนอื่นได้เลยนะครับผม ก็ที่ว่าผมเลือกมาทั้งฐานลาดตระเวนอยู่ในป่านะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมเพื่อให้ง่ายต่อการไปบัตร ในภารกิจต่อไป ของวันพรุ่งนี้นะครับเช้ามืด ห้าโมงครึ่งนะครับเราก็ต้องออกไปบัตรภารกิจกันแล้วนะครับผมไม่ว่าจะ เป็นการดูแลเส้นทางเป็นการดูแลความปลอดภัยถนนหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับก่อนที่รถจะพลุกพล่าน ก่อนที่โรงเรียนจะจะเข้าก่อนที่ครูจะเดินเดินทางมาโรงเรียนนะครับเราก็ต้องไปดูแลเส้นทางต้องดูแลหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับผมความปลอดภัยนะครับก็โอเคนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะ ผมก็ได้ จัดที่หลับที่นอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรา ไปก่อไฟนะครับไปก่อไฟกินน้ำร้อนต้มน้ำร้อนกินกาแฟกันดีกว่านะครับผมเพราะว่าคืนนี้เรายังต้องมีเวรยามอีกนะครับผมเวรยามเราก็จัดเวรยามแรงต่างทั้งคืนนะครับผมทั้งคืนอ่าคือ จะบอกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ว่าได้นะครับผมก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอ่าอ่าน้องๆกินอ่ากินขนมกินกาแฟกันนะครับผมเตรียมที่จะอ่าเข้าเวรเข้ายามปฏิบัติในภารกิจต่อไปนะครับผมก็โอเคไป อ่านี่ครับพี่น้องก็อ่ากำลัง กำลังต้มเลยนะครับผมจะยกเลยยังจะยกเลยยัง เดือดเดือดเลยยังนี่เน็กเกอร์อยากกาแฟอีกแล้วนะครับคนนี้นี่กินเก่งนะครับผมอ่า เอฟ ซี ส่งกาแฟมาให้นี่อ่าแบบว่าซองนึงนี่อ่าเฉพาะเขานี่คนเดียวหมดเลยทั้งขนมทั้งอะไรด้วยอ่ากินเยอะนะครับพี่น้องอ่าผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาเออมีการขืนอายด้วยนะครับผมโอเค นี่ ดูครับพี่น้องก็เอาออกมาเมื่อกี้นะครับอ่าก็เอาไมโลเออโอวัลตินกาแฟกาน้ำร้อนอ่าถ้วยชาโมชาขนมกินกับกาแฟ อ่า อ่า ก็ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะครับผมที่คอยสนับสนุนนะครับอ่าคอยสนับสนุนและก็เป็นกำลังใจให้กับอ่าพวกผมและก็น้องๆในการปฏิบัติหน้าที่และก็คอยสนับสนุนอ่าเรื่องอาหารการกินเรื่องกาแฟกาแฟขนมอะไรต่างนะครับ ที่จะให้พวกผมได้ออกมาปฏิบัติหน้าที่กันนะครับผมก็ผมก็นำมาใช้เป็นประโยชน์สูงสุดนะครับผมก็คืนนี้นะครับก็มากินกาแฟกันนะครับแต่ปกติแล้วผมไม่ค่อยกินกาแฟนะครับกินไปตอนเช้า แก้วหนึ่งนะครับผมนอนไม่หลับเลยวันนี้นะครับเออหลังว่าว่างเว้นจากภารกิจกะว่าจะงีบสักชั่วโมงสองชั่วโมงนอนไม่ได้เลยพี่น้อง <laughs> นอนไม่หลับมันดีด <laughs> นะครับผมก็อ่าผมก็ถือไมโลไอถือโอวัลตินมานะครับผมก็อ่าคุณป้า คุณป้าสมรักก็ส่งโอวัลตินส่งขนมมาให้ด้วยอ่าไม่ว่าจะเป็นอ่าพี่นีหรือว่า เอฟ ซี คนอื่นๆด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยที่ผมยังไม่กล่าวชื่อเอ่ยชื่อนะครับอ่าก็หลายคนเลยหลายคนเลยที่ว่าส่งมาให้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆอ่ามีปลามีอะไรด้วยนะครับผมก็ได้เอา อ่าพากันออกมานะครับผมเตรียมที่จะอ่าไว้ทำกับข้าวพรุ่งนี้นะครับอ่าขั้นต้นนะครับผมก็อ่ะมากินกาแฟกันนะครับผมมากิน อ่าโอวัลตินกันนะครับพี่น้อง อ่าค่ำคืนค่ำคืนนะครับผม อ่าอ่าเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับพี่น้องนี่มืดเลยนะครับมืดตื้อเลยกองไฟนี้อ่าเดี๋ยวมีคนถามว่าเอ้ยแล้วก่อพิจาก่อไฟแล้วอ่าเขามองไม่เห็นเหรอคะอ่าก็มันมีจอมปลวกบังอยู่นะครับพี่น้องมีจอมปลวกบังอยู่จอมปลวกลูกใหญ่เลยนะครับผมอ่าแบบอ่าสังเกตการจากด้านนอกมันมองไม่เห็นด้านนอกมันจะเป็นป่าด้วยนะครับพี่น้องอ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองเหมือนใครผ่านไปผ่านมาก็จะได้ยินจะเห็นนะครับและก็ที่สำคัญนี่คือมีเจ้าดำมาด้วยนะครับผมอ่านี่คือเวรยามสำคัญเลยนะครับเวรยามอ่าที่ว่าคอยเฝ้าฐานให้เรานะครับผมเพราะว่าเขานี่หูไวกว่าเรานะครับมีอะไรเคลื่อนไหวตรงไหนนี่คือเขาจะเป็นคนรู้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือมีหมาติดมาด้วยนี่ยิ่งดีเลยนะครับพี่น้อง
จะกินไมโลหรือว่ากินโอวัลติน ไมโลก็มี
อ่ะโอเคนะครับผมก็ อ่ะมากินกาแฟกินน้ำร้อนกันนะครับ
ไม่มีที่ตักแล้วผมตัก
นะครับพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมก็จะ จะมาถ่ายให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันอีกทีนึงนะครับผมก็เล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นการไปบัตร การไปบัตรภารกิจของเราหรือไม่ก็ การใช้ชีวิตการเป็นอยู่อยู่ในป่านะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมบางสิ่งบางอย่างที่ผมถ่ายไม่ได้ก็ต้องขอไป ตั้งไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ไอ้บางสิ่งที่ว่าสามารถถ่ายได้ผมก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับก็โอเคนะครับผมก็ผมก็ขออนุญาต กินน้ำร้อนกินไมโลกันก่อนกินโอวัลตินกันก่อนนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ กับพี่จ๋าคลิปต่อไปนะครับผม ก็ก่อนอื่นก็ขอฝากกดติดตามนะครับผมคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ขอฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมคนไหนที่กดติดตามแล้วก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันเข้ามานะครับผม และก็เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ